One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูมะเหมี่ยวนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งครูคิดว่าเราเองนะคะก็ไม่ได้เจอกันนะคะ นานแล้วใช่ไหมลูกนะคะ หลังจากที่ครูเองนะคะ ครั้งสุดท้ายเลยที่ครูได้ส่งนะคะสำหรับแบบทดสอบไปให้นักเรียนทุกคนได้ทำนะคะ รวมถึงการเช็คชื่อเข้าเรียนด้วยนะคะ นักเรียนหลายๆ คนก็ส่งมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแบบทดสอบค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะได้ไปเริ่มเรียนสำหรับในวันนี้นะคะ ครูเองนะคะก็อยากจะขอพบปะพูดคุยนะคะกับนักเรียนก่อนเลยนะคะสำหรับในเรื่องของผลของการเข้าเรียน แล้วก็ในเรื่องของผลของการส่งงานนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอบอกว่าชื่นชมนักเรียนนะคะทั้ง 3 ห้องเลยนะคะ ที่มีการส่งงานครูนะคะอย่างต่อเนื่องเลยลูกสำหรับในทุกๆงานนะคะ นักเรียนทั้ง 3 ห้องก็จะมีงานส่ง ต้องขอชื่นชมสำหรับคนที่รวบรวมงานส่งให้ครูนะคะ3/2 ก็จะเป็นปาล์มนะคะ ครูต้องขอขอบคุณมากๆเลย แล้วสำหรับในส่วนของ 3/3 ก็จะเป็นดิเรกนะคะ หรือว่าทอฟฟี่นั่นเอง ต้องขอขอบคุณลูกๆด้วยนะคะ ที่รวบรวมงานของเพื่อนส่งครูจนครบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็ครูก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ส่งงานมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องที่น่าดีใจก็ผ่านไปแล้วนะคะ แต่ครูเองนะคะก็แอบมีเรื่องที่น่าเสียใจอยู่นะคะ เรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือในเรื่องของการเข้าไปเรียนรู้นะคะ คลิปวิดีโอสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ที่ครูเองได้จัดทำคลิปขึ้นเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ไปเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ก็พบว่านักเรียนนะคะยังมีจำนวนหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้เข้าไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอเลย แล้วก็สำหรับในส่วนของการสรุปงานส่งนะคะ ครูเองก็อยากที่จะให้นักเรียนนั้นได้สรุปด้วยตัวเองนะลูก หนูจะได้ทำความเข้าใจนะคะ พร้อมกับการบันทึกลงในสมุดด้วยตัวเองด้วย เพราะว่าถ้าหากเรานะคะมีการสรุปนะคะองค์ความรู้ด้วยตนเอง ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น เกิดจากความเข้าใจของเราเองนะลูก แต่ถ้าเรานะคะมีโอกาสได้ไปดูของเพื่อนนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นได้บันทึกตามความเข้าใจของเพื่อน ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความรู้ที่เกิดจากความเข้าใจของตัวเอง ดังนั้นครูอยากฝากให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็สรุปองค์ความรู้เป็นของตัวเอง ซึ่งครูเองก็เชื่อว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักของครูทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ และสำหรับการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ ครูเองก็จะมาสรุปนะคะในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะคะของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ซึ่งสำหรับในเรื่องนี้ครูก็ได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะให้กับนักเรียนนะคะได้ดูล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ซึ่งครูก็มีความเชื่อว่านักเรียนนะคะได้ศึกษามาล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ครูก็จะมาสรุปนะคะในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนให้กับนักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะ นักเรียนคะในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนเองก็ได้ทราบแล้วค่ะว่าอะตอมของสารตั้งต้นนะคะจะเรียงตัวใหม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมลูก แล้วก็ อะตอมนะคะจะไม่มีการสูญหายหรือว่าเกิดใหม่ นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของกฎทรงมวลนะคะ ซึ่งกฎทรงมวลของสารนะคะ มวลรวมของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาจะเท่ากับมวลรวมของสารหลังการเกิดปฏิกิริยานั่นเอง ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่ทำให้นักเรียนนั้นมีความเข้าใจในส่วนนี้ นอกจากนั้นแล้ว นักเรียนคิดว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมี เกี่ยวข้องกับความร้อนด้วยไหมลูก เพราะว่าจากการทดลองของเรานะคะ ถ้าเรานำมือไปจับนะคะที่ขวดนะคะ เราจะพบว่าขวดเนี่ยร้อน นั่นก็แสดงว่า นอกจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะ ที่เราเห็นผลิตภัณฑ์เป็นควันพวยพุ่งขึ้นไปนะคะ เห็นแก๊สออกซิเจนแล้วเนี่ย ก็ยังมีในส่วนของความร้อน ก็ยังมีในส่วนของอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะลูก ดังนั้นแล้วแสดงว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับความร้อนหรือการถ่ายโอนความร้อนแน่นอนค่ะ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะมีทั้งแบบที่ทำให้อุณหภูมิลดลง และแบบที่ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องของการศึกษาการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีนะคะ เราจะต้องกำหนดขอบเขตที่จะต้องศึกษาก่อนนะลูก ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องรู้จักกับ 4 คำดังต่อไปนี้ค่ะ คำที่1นะคะก็คือคำว่าระบบ ระบบคืออะไร ระบบก็คือสิ่งที่อยู่ภายในขอบเขตที่เราต้องการศึกษาลูก เช่น สารตั้งต้นนะคะ ก็คือ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ด่างทับทิมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็คือไอน้ำ แก๊สออกซิเจน นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือระบบนะคะ ก็คือสิ่งที่เรานำมาทดลอง แล้วก็สิ่งที่เรานำมาผสมกันนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ นั่นแหละที่เขาเรียกว่าระบบ คำที่สองที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ก็คือคำว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมก็คือส่วนที่อยู่นอกระบบนั่นเอง เช่น ภาชนะที่ใช้ในการทดลอง อุปกรณ์ต่างๆ บีกเกอร์ แท่งแก้วคนสาร ช้อนตักสารนะคะ รวมถึงตัวเราเองหรือว่าตัวนักเรียนเองนะคะ ที่เป็นผู้ทดลอง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่นอกระบบค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนดูภาพนี้นะลูก ข้างในขวดรูปชมพู่นี้นะคะ ข้างในจะมีสารตั้งต้นอยู่นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในขวดรูปชมพู่นี้ เราจะเรียกว่าระบบนะลูก ส่วนด้านนอกนะคะ ตั้งแต่ขวดรูปชมพู่ออกมาเนี่ย เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆก็คือระบบจะอยู่ข้างในนะลูก ส่วนสิ่งแวดล้อมก็จะอยู่ข้างนอก ตรงนี้นักเรียนโอเคไหมลูก เอาใหม่นะคะ ระบบจะอยู่ข้างในขวดรูปชมพู่ ส่วนสิ่งแวดล้อมก็จะอยู่นอกขวดรูปชมพู่ออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนของการเกิดปฏิกิริยาเคมี ก็จะเกิดขึ้นระหว่างสิ่งแวดล้อมกับระบบนั่นเอง ซึ่งจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งแวดล้อมกับระบบนั้น ก็จะเกี่ยวข้องกับคำที่3 แล้วก็คำที่4 ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ซึ่งคำที่3 ก็คือ ปฏิกิริยาดูดความร้อน เป็นยังไงนะคะ ปฏิกิริยาดูดความร้อนลูก เป็นการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ ส่งผลให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมต่ำลง เมื่อจับจะรู้สึกว่าเย็นนั่นเอง เพราะว่าอุณหภูมิต่ำลง สรุปก็คือนะคะ ปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ ก็คือการที่ระบบดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปอยู่ในระบบ ก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิต่ำลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอามือไปจับที่ขวด ซึ่งขวดนะคะถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อม แล้วเราพบว่าขวดนั้นมีอุณหภูมิต่ำหรือว่าจับแล้วรู้สึกเย็น นั่นหมายความว่าเราได้พบกับปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เราจับนั้นมีความเย็นกว่าในระบบนั่นเองค่ะ สำหรับคำที่4นะคะก็คือ ปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ เป็นยังไงสำหรับปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายโอนความร้อนจากระบบนะคะ ออกไปสู่สิ่งแวดล้อม ส่งผลให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมสูงขึ้นนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรานะคะนำมือไปจับนะคะ สิ่งแวดล้อมหรือว่าขวดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนนั่นเองนะคะ จึงสรุปได้ว่าปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ก็คือการที่ระบบคายความร้อนออกจากตัวเอง ออกไปยังสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิสูงขึ้น ถ้าเรานำมือไปสัมผัสก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะคะสำหรับปฏิกิริยาดูดความร้อนแล้วก็ปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ก็จะสามารถอธิบายได้ดังนี้ค่ะ ครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ปฏิกิริยาดูดความร้อนก็คือ ระบบดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้ามาอยู่ในระบบทำให้สิ่งแวดล้อมเย็นนะคะสำหรับปฏิกิริยาคายความร้อนก็คือเริ่มจากระบบเหมือนกันลูก ระบบคายความร้อนจากตัวเองออกไปยังสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นร้อนหรือว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง และนี่นะคะก็เป็นการสรุปในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะ จากการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนนั้นได้รู้จักนะคะกับการถ่ายโอนความร้อนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ที่ประกอบไปด้วยระบบนะคะ ประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อม แล้วก็การถ่ายโอนความร้อนนะคะ ที่ทำให้ มีอุณหภูมิต่ำลงนะคะ ก็คือในเรื่องของปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ แล้วก็การถ่ายโอนความร้อนนะคะ ที่มีผลทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นนะคะ ก็คือเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนั่นเอง ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ดังนั้นลูกครูมีคำถามนะคะ 1 ข้อที่จะถามนักเรียนค่ะ ครูจะถามนักเรียนว่า นักเรียนคิดว่าการทดลองของเรานะคะ การผสมกันของสารตั้งต้นคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิม แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สออกซิเจน แล้วก็ไอน้ำนะคะ นักเรียนคิดว่าการทดลองนี้เป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบไหน แบบปฏิกิริยาคายความร้อนหรือว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนคะ จากคำถามที่ครูได้ถามไปนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะทำการบ้านค่ะ โดยที่ให้นักเรียนตอบคำถามว่าการทดลองของเราเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบไหน พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน หรือทำไมถึงเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ อันนี้ก็คือการบ้าน1ข้อที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ส่งเช่นเคยเลยค่ะ และสำหรับนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราก็จะได้ไปเรียนรู้สารเคมีที่อยู่ในบ้านของเราบ้างนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเรานะคะก็เอาไว้เจอกันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ